วันที่สิบ มกรา
Okay. January.
ชาเนี่ยเยี่ยมเยี่ยม คุณ
Cha, follow him.
ไปเลยนะ
Cha. That's all right.
นะ
Okay.
วันที่สิบมกรา ชาสองห้า หกเก้า ชาธรรมศาสตร์มาบ้านแหลม สุพรรณ ห้า ให้ มา เรียนรู้ วิถี ชุมชน
And uh,
คน บ้านแหลมสุพรรณ เฮ ชาวบ้านแหลม ชา ขอ ต้อนรับ ชา คณะธรรมศาสตร์ ที่มาบ้านแหลม สุพรรณ
The Balaam community welcome all of you to our village.
ห้า ให้ โอ้ good job เลยเนี่ย good job
<laughs> Good job. <laughs> Excellent.
มาร่วมศึกษา
Come to study.
วิถีชุมชน
Learn the
คนบ้านแหล
community
ม
life.
สุพรรณ เฮ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต่อไปก็จะเป็นแบบเล่าประวัติของรัชกาลที่ห้าที่ผ่านมาสี่สิงหา
Excellent.
ชา สองสี่สี่เจ็ด เจ็ดชา ตามถ้อยคำเราขาน มา ห้า ให้ องค์สมเด็จพ่อ ลอห้าล่อง เรือมาแม่น้ำสุพรรณ เฮ